ครับพบกับแจ้คนมันว่างวันนี้เราก็อยู่ที่โตโยต้าชุมแพเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ช่องแจ้คนมันว่างอยู่กับแจ้โปรระเบิดนะครับผมวันนี้เราจะพามาดูเจ้าตัวรถ ATIV โฉม 2021 นะครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
New Yaris X ใหม่ไปชมกันเลยครับ
Yaris X Urban คันนี้สเกิร์ตใหม่รอบคัน ล้ออัลลอยใหม่ สปริงและโช้คยกสูง สีเบาะ two-tone Emblem X Urban ครับ ทุกอย่างมันลงตัวครับ
New ATIV คันนี้เนี่ยโดนทั้งสเปค โดนทั้งสไตล์ ล้ออัลลอยสีดำ สเกิร์ตดำ หลังคาดำ ไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ เท่มากอะ
ไปดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉม 2021 โฉมใหม่ล่าสุดที่โตโยต้าเพิ่งเปิดตัวออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้สิ่งที่เปลี่ยนนะครับเห็นได้ชัดเลยคือกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นตัวครอบไฟแบบ piano black นะครับตัวนี้ราคาไม่เปลี่ยนนะครับ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับผมไม่เปลี่ยนนะครับแต่ เปลี่ยนตัว ครอบไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับแล้วก็จุดที่เปลี่ยนอีกคือจุดหนึ่งคือ ด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังที่เปลี่ยนนะครับเห็นได้ชัดเลยคือตอนนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะครับจากตัวเดิมเนี่ยจะเป็นสี black piano นะครับหรือ piano black นะครับสีดำนะครับตัวนี้ก็ให้เป็นสีขาวกับตัวรถมาแล้วนะครับผมสีขาว สีเดียวกันกับตัวรถมาแล้วนะครับแล้วก็ ถัดลงมานะครับตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะมี เส้นสี บรอนซ์เงินนะครับตัดเข้ามานะครับก็ถือว่าสวยนะครับโดยรวมสวยนะ สวยอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของออปชั่นต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของออปชั่นนะครับแต่ว่า สิ่งที่เปลี่ยนเห็นได้ชัดเลยคือกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยก็บ่งบอกได้เลยว่าเป็นตัวโฉมใหม่นะครับ ถ้ามองในมุมของผมเองนะครับผมก็มองว่ารถตัว ATIV Sport ตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยกว่ารุ่นเดิมอยู่นะครับผมเพราะว่า ในมุมของ คนที่ซื้อรถใหม่นะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ารถของตัวเองจะเป็นตัว สปอร์ต รุ่นโฉม 2021 ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ หรือเป็นโฉมเก่านะครับเพราะว่าโฉมเก่าอันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับตัวยาริสนะครับนี่นะครับตัวเดิมจะเป็นทรงนี้นะครับผมไฟตัดหมอกนะครับผมกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือให้เห็นนะครับเปรียบเทียบไม่เห็นว่า ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับนี่ครับตัวใหม่นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ให้เห็นเลยนะครับ อันนี้นะครับคือข้างหน้ามันแตกต่างกันจริง ๆนะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องออปชันนะครับออปชันก็ยังไม่มีการเพิ่มอะไรเข้ามานะครับ ราคายังคงเดิมนะครับ ยังเป็นราคาเดิมนะครับ ราคา 599,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องของด้านในนะจะให้ดูในเรื่องของตัวภายในนะครับ ภายในรถก็ยังคงเดิมนะครับเบาะตรงนี้ก็ยังเป็นชัดเลยข้อสรุปคือกระจังหน้านะครับผม กระจังหน้าแล้วก็ ตัวสเกิร์ตหลังแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับที่เปลี่ยนเข้ามานะ ตรงนี้สรุปได้แค่นี้นะครับ ได้ง่าย ๆ แค่นี้นะครับ ส่วนที่เปลี่ยนนะครับก็เห็นได้ชัดเลยนะครับ เวลาที่มองไกลๆเนี่ยใครที่ขับตัวใหม่เนี่ย ก็จะรู้เลยว่าเป็นตัวใหม่นะครับ มองไกลๆเนี่ยเห็นเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กับช่องแจ้คนมันว่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป รีวิวก่อนจบคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แจ้โปรระเบิด ช่อง YouTube แจ้คนมันว่างนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ